สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับวันนี้พี่เอกเอาบ้านหลังเล็กๆมาฝากนะครับบ้านหลังไม่ใหญ่เลย2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแต่ออกแบบยากมากนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าทำไมพี่เอกว่าออกแบบยาก สร้างอยู่ที่ระนองเนาะเป็นบ้านแค่2ห้องนอนนะครับแต่ทีนี้คือมันมีข้อจำกัดในเรื่องของ รูปลักษณ์อยากจะผสมผสานกันระหว่าง ความเป็นโมเดิร์นด้วยมีความเป็นมินิมอลด้วยหน้าบ้านเนี่ยหันทางด้านทิศตะวันตกนะฮะแล้วก็มีข้อจำกัดเรื่อง ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างอยู่ที่ไม่เกิน2ล้านเป็นโจทย์ที่ดูจากไฟล์ reference นะครับดูจากรูปที่เป็นตัวอย่างของทางเจ้าของบ้านว่าอยากได้บ้านสไตล์ไหน copy รูปทางอินเทอร์เน็ตมาให้ดูบ้างไปถ่ายรูปสถานที่ที่ชอบมาให้ดูบ้าง mood and tone ของบ้านนะครับบ้านเป็นของคุณผู้หญิงเนาะแต่ก็อยากได้บ้านสไตล์แบบดูไม่หวานจนเกินไปก็ออกขรึมๆนิดนึงแล้วก็อยากได้พื้นที่ที่มันลงตัวที่สุดนะครับแล้วก็ปลอดภัยต้องดูโปร่งนะครับอากาศถ่ายเทก็เป็นข้อจำกัดในการที่เรานำมาใช้ในการออกแบบทั้งหมดนี้เรามาไล่เรียงกันในเรื่องของ layout แปลนบ้านเนี่ย มี2ห้องนอน2ที่จอดรถ2ห้องน้ำนะครับแล้วก็อยากให้หน้าบ้านเนี่ยหันออกมาทางด้านหน้าแต่ ก็ไม่เปิดโล่งจนเกินไปนะครับเวลามองเข้ามาปุ๊บก็เห็นเป็นหน้าบ้าน ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่แบบ โอเคเราก็อาศัยในเรื่องของทางเข้าที่เป็นทางเข้าที่เราบังคับเป็นทางเข้าเล็กๆแล้วกันนะครับแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยทำเป็นระแนงซะทำให้มันดูปลอดภัยในขณะเดียวกันเนี่ยด้านในบ้านเนี่ยก็ยังมองเห็นอีกแต่ถ้าเกิดเรามองจากข้างในบ้านเข้าไปจะเห็นแค่ช่องเปิดช่องเดียวคือที่เป็นช่องประตู นะครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเนื่องด้วยมันหันทิศตะวันตกเนาะ การดีไซน์สไตล์หลังคาเรียบๆเนี่ยไม่เหมาะแล้วก็หลังคาโมเดิร์นนี้ก็จะไม่เหมาะเพราะว่า volume ใต้หลังคาพื้นที่ใต้หลังคาเนี่ยมันน้อยนะครับฉะนั้นหลังคาจั่วนี้ก็จะเหมาะที่สุดในการที่เราจะมาใช้ในการออกแบบบ้านนะครับ ก็ด้วยความที่มันเป็นโมเดิร์นเนาะในบางจุดเนี่ยมันก็แอบมีหลังคาเรียบๆนะครับซึ่งจริงมันก็อมความร้อนสูงพอสมควรแต่ว่ามันอาจจะต้องโดนแดดนะครับแต่ว่าเราก็อาศัยช่วงที่เป็นช่วงห้องนอนช่วงห้องโถงเนี่ยก็ยังได้ volume ของหลังคาที่เป็นหลังคาจั่วทรงสูงมา เพื่อในการบั่นทอนเรื่องของความร้อนเหมือนกันทีนี้เรามาไล่เรียงในเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานนะครับเวลาเดินเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีความรู้สึกที่มันเข้าไปปุ๊บแล้วมันโปร่งมันโล่งเลยฉะนั้นพี่เอกก็จะเลือกใช้ในส่วนของห้องโถงนะครับเวลาเข้าไปจากตัวทางเข้าด้านหน้าเนี่ยเราจะเจอห้องโถงใหญ่เลยนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นด้านที่เราสามารถเปิดได้ซึ่งเป็นทางด้านทางทิศเหนือนะครับพอไปเป็นห้องโถงปุ๊บก็จัดโต๊ะทานข้าวเล็กๆมีพวกตู้วางของนะครับมี รูปโชว์รูปใหญ่ๆเป็นอาจจะเป็นรูปครอบครัวก็ได้ด้านซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของส่วนที่เป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่เป็นด้านทิศเหนือนะครับตอนนั้นเราสามารถจะเปิดรับลมธรรมชาติได้นะแล้วก็อาจจะมีสวนที่เป็นสวนเขียวๆมีต้นไม้ใหญ่นะครับเวลาที่ลมมันพัดเข้าทางด้านเนี้ยมันจะพาความสดชื่นพาอากาศดีที่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเข้ามาในตัวบ้านนะครับแล้วเวลาเรานั่งอยู่มุมเนี้ยเรามองมาทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็ทำให้บ้านเรา รู้สึกว่ามันไม่อึดอัดทั้งที่บ้านหลังนี้มันไม่ได้ใหญ่มากทางด้านขวาเนี่ยเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับหลังจากห้องครัวเนี่ยก็เป็นพื้นที่ซักล้างเพราะว่าเวลาที่เราจอดรถปุ๊บเนี่ยทางด้านนอกเนี่ยเราสามารถจะเดินเข้าทางด้านพื้นที่ซักล้างนะครับแล้วก็เข้าห้องครัวได้เลยแล้วทางด้านห้องครัวเนี่ยก็ยังมีห้องเก็บของด้วยนะครับทางด้านซักล้างเนี่ยสมมติเราล้างรถนะครับเรามีอุปกรณ์ที่เราจะต้องเก็บในห้องเก็บของเนี่ยเราก็ออกทางด้าน บริเวณซักล้างฉะนั้นมันก็ทำให้เราไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับต้องผ่านตัวบ้านด้านข้างเนี่ยพื้นที่จอดรถเนี่ยมันมีผนังทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะก็ทำเอาไว้เพื่อ1เพื่อความปลอดภัยของรถนะครับแล้วก็ในการดูแลถ้าหลายๆท่านเนี่ยมีรถที่ รักนะรถสุดหวงเนี่ยก็อาจจะคำนึงถึงการที่เราจะทำเป็นประตูบานยกม้วนคือบานโรลอัพปิดลงมาก็จะทำให้ตัว บ้านเรามีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วในขณะเดียวกันพี่เอกก็แอบเล่นช่องเปิดนะครับมันจะเป็นบล็อกช่องลมเจาะช่องตรงผนังด้านข้างของที่จอดรถนะครับเพื่อให้ที่จอดรถเนี่ยมันไม่อบอ้าวจนเกินไปโอเคกลับเข้ามาข้างในตัวบ้านนะครับจากห้องโถงเนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำแยกข้างนอกห้องหนึ่งนะครับก็คือเอาไว้ใช้สำหรับคนในบ้านนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับที่เป็นด้านทิศตะวันออกเนี่ยก็ให้มันเป็นห้องนอนซะนะครับเพราะว่าก็ยังได้ในเรื่องของความเย็นเวลาที่เราเข้าไปนอนตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่โดนแดดบ่ายเนาะมันก็ทำให้บ้านเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปพี่เอกแยกซ้ายแยกขวาเนาะด้านทาง ทิศใต้เนี่ยก็คือจะเป็นทิศไม่ค่อยดีนักนะครับก็จะเป็นห้องนอนเล็กจะเป็นห้องนอนแขกนะครับห้องนอนแขกนี่ก็ สามารถจะเปิดจากห้องนอนนะครับเข้ามาใช้ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำแขกร่วมกันได้เลยนะครับฉะนั้นก็จะเกิดความสะดวก ในกรณีที่เราอยากเข้าห้องน้ำเราไม่จำเป็นต้องเดินออกมาจากห้องนอนเข้าห้องรับแขกก่อนถึงจะเข้าห้องน้ำได้ก็มีประตูเล็กๆสักบานหนึ่งเข้า ห้องน้ำได้เลยนะครับก็ในส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนใหญ่เนี่ยก็ดีไซน์ไว้ให้มันมีห้องน้ำในตัวซะนะครับเพราะว่าท่านเจ้าของบ้านอยากจะได้เรื่องความสะดวกสบายนะครับบ้านหลังนี้ไม่ใหญ่มากนะครับเลยไม่มี walk in closet นะครับหรือห้องเก็บเสื้อผ้านะครับก็ใช้เป็นตู้ built in ซะหรือตู้ติดผนังก็ได้นะครับนะแล้วก็ห้องนอนที่เป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ยมันก็สามารถจะหันหัวทิศตะวันออกแล้วก็มี take view ด้านทิศเหนือนิดหนึ่งนะครับทำให้ตัวห้องนอนเนี่ยมันไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะครับอันนี้คือเป็นภาพรวมของการวางฟังก์ชันของบ้านทั้งหมดนะในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเวลาพี่เอกดีไซน์เนี่ยมันก็เกิดจากการที่เรา คำนึงถึงฟังก์ชันการใช้งานข้างในก่อนถ้าเราไม่คำนึงถึงฟังก์ชันการใช้งานข้างในเนี่ยต่อให้ข้างนอกสวยงามแค่ไหนก็ตามเราก็อยู่ไม่สบายอยู่ดีนะครับฉะนั้นถ้าเราอยู่สบายเนี่ยเราค่อยมาแต่งข้างนอกเอาอย่างที่พี่เอกเรียนแจ้งไปแล้วเนาะเพราะว่าบ้านหลังนี้คืออยากให้มันเป็นมินิมอลด้วยโมเดิร์นด้วยนะฮะก็ไม่จ๋าจนเกินไปทั้งสองด้านฉะนั้นสิ่งที่ออกมามันก็เลยมีการผสมผสานนะครับก็มีการใช้ปูนเปลือยบ้างปูนขัดมันบ้างใช้งานไม้มาเบรกใช้หลังคาจั่วของมินิมอลมาทำให้บ้านมันมี volume หลังคาที่สามารถจะรับความร้อนได้ไม่ทำให้ความร้อนมันแผ่เข้ามาในตัวบ้านเร็วเกินไปนะครับก็แอบใช้หินประดับบ้างในบางจุดเปิดช่องเปิดน้อยๆสไตล์มินิมอลแต่ว่าช่องเปิดที่เปิดแต่ละช่องเนี่ยมีความหมายนะครับสามารถจะรับลมได้จริงแล้วก็มี pattern ที่มีลูกเล่นที่น่าสนใจบางด้านเราก็แอบทำหน้าต่างยาวๆเล็กๆเอาไว้นะครับเพื่อให้จังหวะของช่องเปิดเนี่ยมันดูน่าสนใจแล้วก็บางมุมเราก็แอบจะกรุหินเพื่อให้มีความเรียบหรูมากขึ้นบางมุมแล้วก็แอบกรุไม้นะครับเพื่อให้มันไม่ดูแข็งจนเกินไปอันนี้คือภาพรวมของบ้านหลังนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของวัสดุและโครงสร้างที่พี่เอกเลือกนำมาใช้แล้วกันเอาเรื่องโครงสร้างก่อนคือบ้านทั้งหลังเนี่ยเป็นโครงสร้างคอสลอนะครับคือเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กคานนี่ก็เป็นคานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ผนังก็เป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนนะครับจะเลือกใช้อะไรก็ได้ตามความสะดวกจะใช้อิฐบล็อกก็ได้นะครับไม่ติดนะครับเพราะว่ามันก็ประหยัดดีอิฐมอญก็ได้อิฐมวลเบาก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราชอบประเภทไหนเพราะว่าอย่างพี่เอกมองวัสดุ3ตัวนี้คุณสมบัติไม่หนีกันมากความแข็งแรงก็ไม่หนีกัน นะครับก็ในเรื่องของหลังคานะครับบางจุดพี่เอกใช้หลังคาจั่วเพราะต้องการการป้องกันความร้อนนะครับแต่ว่าบางจุดต้องมีในเรื่องของหลังคาเรียบที่เป็นหลังคาสแลบคอสลอนะครับเพราะว่าเราต้องการความเรียบของบ้านก็อาจจะมีความร้อนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ก็เลี่ยงไม่ได้นะฮะก็ จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็วัสดุที่ปิดผิวนะครับก็มีทั้งฉาบปูน ฉาบทาสีธรรมดาแล้วก็ ฉาบแล้วก็กุด้วยไม้ประดับไม้ที่เป็นไม้เทียมนะครับแล้วก็ทำสีไม้เทียมซะหรือบางจุดพี่เอกก็เลือกใช้กรุหินที่เป็นหินเทียมนะครับอันนี้ก็เลือกเอาได้เลยนะครับเพราะว่าหินเทียมนี้มีหลายเกรดหลายยี่ห้อนะครับหลายรุ่นหลายสไตล์หลายขนาดนะครับอันนี้ไปเลือกเอาแล้วแต่ความชอบแล้วก็ ที่หาได้ ในท้องถิ่นของตัวเองนะครับประตูหน้าต่างนะครับก็แอบใช้ทั้ง2อย่างเลยนะครับทั้งอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ที่เป็นบานเฟียมบานเฟียมเนี่ยจริงๆถ้าเป็นอลูมิเนียมมันทำยากนะครับก็ใช้เป็นงานไม้เอานะครับจริงๆถ้าอยากจะให้มันกันแมลงได้ก็ใช้เป็นอลูมิเนียมแต่เป็นบานเลื่อนเอานะครับก็จะทดแทนได้เพราะว่า งานที่เป็นบานเฟียมเนี่ยตัวโปรไฟล์ตัว accessory ต่างๆเนี่ยเขาไม่สามารถจะกันแมลงได้ 100% เนาะก็ยังสู้โปรไฟล์ที่เป็นงานอลูมิเนียมไม่ได้นะครับ ก็หลังคานะครับหลังคาพี่เอกเลือกใช้เป็นหลังคาที่เป็นลักษณะเป็นเรียบๆเพราะอยากให้มันดูหรูนิดนึงออกสไตล์แบบเรียบง่ายแล้วก็ดูได้นานนะครับทีนี้ก็จะเลือกพวกกระเบื้อง SCG ก็ได้นะครับมีหลายรุ่นเลยที่เป็นเรียบๆนะครับแล้วใครมีงบประมาณก็จะขยับเป็นพวก single roof ก็ได้เหมือนกันนะครับวัสดุ SCG ที่เป็นงานแบรนด์เรียบก็มีหลายตัวเหมือนกัน New Style Prestige นะครับราคาแตกต่างกันไปหรือจะเป็น Metal Sheet ก็ยังได้นะเพราะว่าทรงนี้คือก็ยังไหวนะครับก็ยังทำให้บ้านลุกออกมานี่ไม่แตกต่างกันมากนะครับก็เลือกลอนที่มันดูเรียบๆนิดนึงนะครับตัวสีสันตัวบ้านหลังนี้ก็จะน้อยหน่อยก็จะไม่เน้นสีสันที่มันฉูดฉาดหรือ ไปทางที่เป็นโทนหวานๆมากก็โทนเข้มน้ำตาลนะครับโทนเทางาน loft อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเดี๋ยวพี่เอกสรุปพื้นที่แล้วก็ราคาให้นะครับพื้นที่ของบ้านหลังนี้นะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถพื้นที่รวมอยู่ที่126 ตารางเมตรนะครับราคาค่าก่อสร้างนะครับโดยประมาณอยู่ที่2ล้านบาทใครที่มีคำถามเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะครับก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปไล่เรียงตอบให้นะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้พี่เอกลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ